สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 และวง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ใส่เสื้อตัวนี้อยู่ก็อยู่กันไปยาวๆเลยครับกับวง CGM48 นะครับ ก็วันนี้ก็อยากจะพูดถึง member คนหนึ่งที่มีความสดใสน่ารักมากๆในวง CGM48 นะครับก็คือน้อง ปีโป้ CGM48 นะครับ ก็ อยากจะพูดถึงน้องมานานแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้พูดสักทีวันนี้ก็ มาพูดถึงน้องกันนะครับ ก็น้องปีโป้ CGM48 เนี่ยน้องก็เป็น เด็กสาวคนหนึ่งที่มีความฝันที่อยากจะมาเป็นไอดอลนะครับก็สมัครเข้ามาเนี่ยแหละแล้วก็ได้รับคัดเลือก ให้เข้ามาเป็นสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง CGM48 ในที่สุดนะครับ จุดเด่นของน้องเนี่ย มีมากมายเลยนะครับคือเอาแรกๆเลยก็คืออ่ะภายนอกเลยก็คือรูปร่างหน้าตาที่ดูน่ารักสดใส นะครับคือมองเข้าไปมองแล้วแบบ สบายใจอ่ะเห็นปีโป้อ่ะแล้วรู้สึกว่าสบายใจนะครับสำหรับผมนะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ บุคลิกของน้องนะครับที่เป็นคน <coughs> โทษนะครับ ช่างคุยนะครับ ถ้าใครได้ดูไลฟ์น้องอ่ะจะรู้เลยว่าน้องเป็นคนคุยเก่งมากหาเรื่อง มาคุยได้ไม่หยุดเลยอ่ะคือฟังเพลินมากคือตลอดทั้งไลฟ์ก็คือไม่มีช่วง ช่วงที่น้องพักเลยอ่ะคือหาเรื่องมาเล่าได้ตลอดคล้ายๆกับน้องจ๋านะครับมาทรงเดียวกันเลยคือ สไตล์ที่แบบหาเรื่องมาคุย ได้เรื่อยๆไม่หยุดฟังเพลินทั้งไลฟ์นะครับแล้วก็จริงๆน้องฉายแววมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้วครับที่ตั้ง ตั้งแต่ช่วงที่เอ่อ member CGM48 ยังไม่มีโอกาสได้ได้ไลฟ์เป็นของตัวเองนะครับต้องมาแจมในไลฟ์ของออมกับพีนะเนี่ย เอ่อ ปีโป้ก็ฉายแววเลยเพราะว่าออมเขาจะให้ให้โอกาสเด็กๆได้มา มีพื้นที่ส่วนตัวใน ในในไลฟ์ของน้องนะครับ ก็ปีโป้เนี่ยก็มีโอกาสกับปาริมะมาพูดคุยกันแล้วผมก็แบบเออประทับใจน้องแต่นั้นแหละว่า เอ้ยน้องยังยังใหม่อยู่เลยนะแต่น้องแบบ ช่างคุยช่างเจรจามากนะครับก็เลยรู้สึกว่า เออเด็กคนนี้น่าสนใจดีนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย น้องยังร้องเพลงเพราะ มากๆเลยนะแบบ เออผมฟังเวลาน้องร้องเพลงน้องก็น่ารักดี ร้องเพราะดีนะครับขนาด member ด้วยกันเขาก็ออกปากชื่นชมเลยนะครับว่าปีโป้เนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากน้องปิงก็เคยพูดในไลฟ์อยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก็แบบมีมุมมอง มีทัศนคติที่ดีอะไรอีกหลายๆเรื่องเรื่องนะครับ แล้วก็ ในเรื่องส่วนตัวของน้องอ่ะน้องน้องเป็นเด็กที่แบบเออชอบในเรื่องของดวงดาวของกาแล็กซี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเห็นในโปสเตอร์ General Election น้องก็เอาแบบ ฉากหลังเป็นฉากดวงดาวกาแล็กซี่มาใส่เข้าไปนะครับผมก็รู้สึกว่าเออ มีเด็กแบบนี้ก็ก็ดีนะแบบ มีแบบได้หลายหลากหลายแนวดีอะคือเด็กทั้ง BNK สี่สิบแปด ทั้ง CGM สี่สิบแปด อ่ะแต่แต่ละคนจะมีบุคลิกมีความชอบอะไรต่างๆที่แบบ ไม่เหมือนกันเลยอ่ะแบบปีโป้นี่ก็ชอบเรื่องดวงดาวใช่ไหมครับหรือปิงชอบวาดรูป นิชาชอบอยู่กับสวน ชอบอยู่ ใส่บาตรอะไรเงี้ยแบบทุกอย่างมันแบบเออมีหลากหลายดีอ่ะคือยังไงก็ต้องโดนตกสักคนนะครับปีโป้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบ มีความโดดเด่น ในหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็ด้วยบุคลิกต่างๆที่มาหลอมรวมกันเนี่ยก็ทำให้ น้องปีโป้ได้ถูก คัดเลือกให้ติดเซมบัสึ ในเพลงเดบิวต์ของ ของวงเลยก็คือเพลงเชียงใหม่หนึ่งศูนย์หกนะครับน้องก็ได้ติดเข้ามาแล้วก็ได้ร่วม เล่นร่วมแสดง เอ็ม วี ซึ่ง เอ็ม วี เนี่ย ผมชอบมากๆเลย เอ็ม วี เชียงใหม่หนึ่งศูนย์หกเนี่ยแบบสุดยอดจริงน้องปีโป้ก็อยู่ในเซต เซตที่ไปถ่ายที่ห้วยห้วยตึงเท่านะครับมีน้องปิงมีน้องคันนิ้ง มีน้องมามิงแล้วก็น้องปีโป้นะครับสี่คน สวยชอบอยากไปเที่ยวจังเลยไม่เคยไปเลยครับตรงที่ห้วยตึงเท่าเนี่ยอยากไป มากๆนะครับ ก็ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในเพลงรองทั้งสองเพลงอย่างเพลง CGM สี่สิบแปด แล้วก็เพลงโอนิไกวาเลนไทน์เนี่ยน้องก็ได้ติดไปด้วยนะครับ ก็คิดว่าซิงเกิลแรกเนี่ยเขาจะใช้ระบบเดียวกับของ BNK สี่สิบแปด ก็คือสิบหกคน รวมสามเพลงไปเลยนะครับอันนี้ก็แบบเดียวกันนะครับน้องก็ได้ติดทั้งสามเพลงเลย ก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะครับก็ต้องให้กำลังใจน้องปีโป้กันต่อไปนะครับเรื่อยๆในงาน General Election พรุ่งนี้เนี่ย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องจะติดอันดับเข้าไปหรือไม่แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่า ไอ้ติดไม่ติดเนี่ยมัน มันไม่ใช่เรื่อง เรื่องใหญ่เลยนะครับติดก็ถือว่าดีได้ไปหาประสบการณ์นะครับไม่ติดก็ไม่เป็นไรก็มา ปรับปรุงพัฒนาตัวเองกันต่อไปนะครับคือเด็ก ซี จี เอ็ม เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยแหละ ก็ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะครับก็ เป็นกำลังใจให้น้องปีโป้อยู่เสมอนะครับแล้วก็จะติดตามไลฟ์ของน้องต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสนุกมากๆเลยเวลาได้ดูไลฟ์ของน้อง ก็ยังไงก็ฝากไป ให้กำลังใจน้องปีโป้ในทุกช่องทางด้วยนะครับน้องน่าจะรออ่าน คอมเมนต์ ดีๆอยู่นะครับสุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ